สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ก็มีข่าวสารของแน็กชาลี และจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่า งานนี้ชาวด้อมก็รับปากนายหญิงกามินไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะว่า ระหว่างที่นายหญิงไม่อยู่ จะดูแลชาลีให้เป็นอย่างดี จะเฝ้าเหมือนกล้องวงจรปิดไปเลยทีเดียว หลังนายหญิงกามินต้องเดินทางกลับเกาหลีในวันพรุ่งนี้แล้ว และเมื่อทำงานเสร็จก็จะรีบกลับประเทศไทยทันที ไม่วันที่ 22 ก็วันที่ 23 และก่อนจะกลับเกาหลี Facebook แม่เปิ้ลสโนน้อย ก็ได้เผยคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักของนายหญิงกามิน ที่นั่งให้กำลังใจท่านแม่ทัพกำลังถ่ายงานของโฮมโปร เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ไม่ว่าแฟนจะทำอะไร นายหญิงกามินก็จะคอยมอง และเป็นกำลังใจให้เสมอ และหลังจากที่แฟนคลับเห็นคลิปดังกล่าว ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น น่ารักที่สุด นายหญิงของเรากำลังใจสำคัญของท่านแม่ทัพ จะว่าไปก็ใจหายเหมือนเดิมแหละ ถึงนายหญิงจะไม่ได้ไปนานก็ตาม เพราะเราเห็นเขาอยู่ด้วยกันทุกวันก็จะใจหายหน่อยๆ โครงการฝากชาลีไว้กับชาวด้อม ช่วงที่กามินไม่อยู่ เราจะดูแลชาลีให้เอง Don't worry ตอนนี้ชาลีแต่งตัวหล่อทุกวันเลยนะกามิน กามินน่ารักจัง มาให้กำลังใจแฟน CEO มานั่งให้กำลังใจแฟน และหลังจากที่แฟนๆ ทราบข่าวว่ากามินจะบินกลับเกาหลีพรุ่งนี้ ต่างก็พากันลุ้นว่าชาลีจะรับงานของดีเจต้นหอมหรือไม่ หลังจากที่ดีเจต้นหอมได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับแจ็คแฟนฉัน พร้อมกับเปิดให้ FC ร่วมกันโหวตว่าต่อไปจะเอาใครมายืนเป็น host ซึ่งชื่อคนที่โหวตเข้ามาเยอะที่สุด นั่นก็คือแน็กชาลีนั่นเอง งานนี้ต้นหอมก็แอบกระซิบว่าอยากให้แน็กกับแจ็คยืนคู่กันซะด้วย อย่างไรก็ตาม เชื่อว่างานนี้ท่านแม่ทัพก็คงต้องขออนุญาตแฟนสุดที่รักอย่างนายหญิงก่อนอย่างแน่นอน เรามาลุ้นกันว่านายหญิงจะอนุญาตหรือเปล่า และสำหรับพรุ่งนี้ขอให้นายหญิงกามิน เดินทางกลับเกาหลีอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ